หลวงพ่อคิดว่าเกิดเหตุเพศภัยอันใดขึ้นแก่คนเหล่านี้ขอรับ
ตอนนี้ผิวของมันน่ะมีตุ่มพุพองเน่าหนองออกมาเยี่ยงนี้ อาตมาคิดว่าน่าจะเป็นโรคห่า ใครใครย้ายก็จงรีบย้ายออกไปเสียโดยพลัน ส่วนใครยังไม่สบช่องก็ให้อยู่แต่ในเรือนตนเสีย
มันคงเป็นเรื่องใหญ่แน่ หากเจ้า
ข้าจะหนีไปกับพี่บัดเดี๋ยวนี้ พ่ออย่า
ข้าหวังดีกับเอ็งนะอีพลอย หนีไปเสีย
ทำไมมันออกอาการอย่างนี้ขอรับ
ชาวบ้านน่ะบอกว่ามันกลับมาจากในป่าแล้วก็มานอนจับไข้อยู่วันหนึ่งได้จากนั้นมันก็พลันชักเกร็งไปเสียอย่างที่เอ็งเห็นนั่นแหละ
เมืองพิษณุโลกอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะที่นั่นเราน่าจะปลอดภัย
เราจะรอดกันไหมพี่คง
เราจะต้องช่วยคนที่เหลืออยู่